ทุกวันนี้หลายบ้านมีหม้อทอดไร้น้ำมันอยู่ติดครัว แต่รู้ไหมว่าถ้าใช้ไม่ถูกวิธีอาจเกิดอันตรายโดยไม่รู้ตัว ก่อนใช้ทุกครั้งต้องแน่ใจว่าหม้อสะอาด ไม่มีเศษอาหารตกค้าง เศษเล็กๆ อาจไหม้ติดเครื่องและทำให้เกิดควัน อย่าใส่อาหารจนแน่นเกินไป เพราะลมร้อนจะไหลเวียนไม่สะดวกทำให้อาหารไม่สุกทั่วถึง อย่าใช้กระดาษไขที่บางและไม่ทนความร้อน มันอาจปลิวขึ้นไปติดฮีตเตอร์และเกิดไฟไหม้ได้ ควรวางหม้อทอดไว้บนพื้นผิวเรียบ แข็งแรง และมีช่องระบายอากาศ อย่าชิดผนังหรือของติดไฟง่าย ห้ามใช้หม้อทอดใกล้น้ำหรืออ่างล้างจาน แม้จะมีระบบตัดไฟ แต่ก็ยังมีความเสี่ยงจากความชื้น ควรตั้งเวลาและอุณหภูมิให้เหมาะสมกับแต่ละเมนู การใช้ไฟแรงเกินไปอาจทำให้เครื่องเสียเร็ว และอาหารไหม้ หลีกเลี่ยงการทอดอาหารที่มีน้ำซอสหรือของเหลวมาก เพราะอาจจะกระเด็นและทำให้ทำความสะอาดยาก หากต้องทอดของมัน เช่น หมูสามชั้น ควรมีถาดรองน้ำมันไว้ใต้หม้อเสมอ เพื่อป้องกันคราบมันเลอะเทอะ เมื่อทอดเสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบเปิดฝาทันที เพราะไอน้ำและลมร้อนด้านใน อาจพุ่งออกมาโดนผิวหนัง ควรรอให้เครื่องเย็นก่อนแล้วจึงนำตะกร้าไปล้างห้ามล้างทั้งเครื่อง ในขณะที่ยังอุ่นอยู่ อย่าใช้ฟองน้ำแบบหยาบ หรือเหล็กขัดหม้อทอด จะทำให้สารเคลือบกันติดหลุดลอก ควรตรวจสอบสายไฟเป็นประจำ ว่ามีรอยชำรุดหรือเปล่า เพราะสายไฟเสียอาจเป็นจุดเริ่มต้นของไฟไหม้ได้ หากใช้ปลั๊กพ่วง ต้องแน่ใจว่าเป็นปลั๊กคุณภาพดี และรองรับกำลังไฟของหม้อได้ อย่าทอดของแช่แข็ง โดยไม่ละลายน้ำแข็งก่อน เพราะอาจทำให้เครื่องทำงานหนักและเสียเร็ว ไม่ควรปล่อยให้เด็กใช้งานหม้อทอดลำพัง ควรมีผู้ใหญ่ดูแลอย่างใกล้ชิด อย่าทิ้งเครื่องไว้ระหว่างทอดอาหาร หากเกิดไฟไหม้ จะไม่มีใครรับมือทัน หมั่นทำความสะอาดหม้อทอดทุกสัปดาห์ คราบไขมันสะสมมากๆ อาจทำให้เครื่องร้อนผิดปกติ หากเครื่องส่งกลิ่นไหม้หรือทำงานเสียงดังผิดปกติ ควรหยุดใช้งานทันที และตรวจสอบความผิดปกติ ไม่ควรเปิดฝาขณะเครื่องกำลังทำงานอยู่ ลมร้อนอาจพุ่งใส่หน้า หรือกระเด็นใส่ตาได้ เลือกซื้อหม้อทอดที่ผ่านมาตรฐานความปลอดภัย เช่น มอก. เพื่อความอุ่นใจในการใช้งานระยะยาว ควรใช้คู่มือการใช้งานให้ครบถ้วน อย่าคิดว่าทุกยี่ห้อใช้เหมือนกัน หม้อทอดบางรุ่นมีฟังก์ชันตัดไฟอัตโนมัติ เมื่อร้อนเกินไป ควรตรวจสอบว่ามีฟีเจอร์นี้หรือไม่ ไม่ควรเอาสัตว์เลี้ยงมาอยู่ใกล้หม้อทอด ไอร้อนอาจเป็นอันตรายต่อพวกมัน หากอยู่คอนโดหรือพื้นที่แคบ ควรวางหม้อทอดให้มีช่องลมระบายมากพอ อย่าใช้หม้อทอดเพื่ออุ่นอาหารที่ห่อด้วยพลาสติก หรือฟอยล์ที่ไม่ทนความร้อน ควรเก็บสายไฟให้เรียบร้อย เมื่อใช้งานเสร็จ เพื่อป้องกันสัตว์มากัดหรือเด็กสะดุด หมั่นเช็คตะแกรงและช่องระบายลมว่าไม่มีสิ่งอุดตัน จะช่วยให้เครื่องทำงานได้ดี และปลอดภัย และสุดท้ายอย่าลืมกดติดตาม